สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้ม ตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บหนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว 11 นาฬิกากับดิฉันเขมิกากุลไทยกันสักครู่ค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี กับคุณศศิดาราสิงหเนตรรายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันค่ะ
บรรยากาศการเปิดหีบเลือกตั้งท้องถิ่นของสภาเทศบาลจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยนะคะทั้ง 121 แห่ง 1,793 หน่วยเลือกตั้งค่ะ อย่างเช่นที่ศาลาอ่างแก้วภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แห่งนี้นะคะก็มีหน่วยเลือกตั้งอยู่ทั้งหมด 4 หน่วยค่ะซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองเนื่องจากมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เป็นพลังของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสังคมผ่านกระบวนการประชาธิปไตยที่หลายคนคาดหวังว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงค่ะแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีประชาชนทยอยเดินทางมากันอย่างบางตาคาดว่าจะมีมากขึ้นในช่วงบ่ายซึ่งในภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่มีเทศบาลที่จัดการเลือกตั้งรวม 121 แห่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น 767,111 คนกระจายอยู่ใน 1,793 หน่วยเลือกตั้งขณะที่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่มีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 157 หน่วยมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรี 94,864 คนและสมาชิกสภาเทศบาล 94,721 คนค่ะซึ่งเชียงใหม่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษโดยเฉพาะตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ในการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครจากพรรคการเมืองทั้งหมด 5 พรรคแต่เป็นการแข่งขันที่เข้มข้นระหว่าง 2 พรรคใหญ่ที่ส่งผู้สมัครลงชิงตำแหน่งทั้งในระดับนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลครบทุกเขตส่งผลให้ช่วงหาเสียงที่ผ่านมานะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักและดุเดือดค่ะมีการรายงานเรื่องร้องเรียนแล้วกว่า 20 เรื่อง โดยส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการให้หรือสัญญาว่าจะให้ทรัพย์สิน รวมถึงการใช้อิทธิพลข่มขู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยค่ะ ทางกกต.เชียงใหม่ก็คาดการว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ประมาณ70%นะคะ แล้วก็จะได้ทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณศศิดารานะคะ กระทรวงวัฒนธรรมจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชา 2568 สืบสานวัฒนธรรมไทยผ่านศาสนาและประเพณี นางสาวพลอยธนิกุลผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ตักบาตรและเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งกรมการศาสนาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-11 พฤษภาคมนี้ทั้งในส่วนกลางและภูมิภาครวมถึงกิจกรรมสร้างสรรค์ผ่านสื่อออนไลน์การสวดมนต์ปฏิบัติธรรมตอบปัญหาธรรมะและเปิดพื้นที่เรียนรู้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างเข้าถึงง่ายขณะที่ส่วนภูมิภาค 76 จังหวัดจัดกิจกรรมตามบริบทพื้นที่เพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจเชิงวัฒนธรรมควบคู่กับการสืบสานศรัทธาทางพระพุทธศาสนา
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
หมดเวลาของทันข่าวแล้วนะคะเราพบกันอีกครั้งเวลา 12 นาฬิกาสวัสดีค่ะ